กามปู อืม ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้ะ คือแบบโอ้โหเห็นไหมเนื้อใส สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับหนูอีกแล้วนะคะในช่อง Sukanya Pakin เหมือนหนูก็จะพาทุกคนมากินเกาเหลาปูม้าตัวใหญ่ๆเนื้อหวานๆจ้ะทุกคน <laughs> มันตัวใหญ่มากดูสิ คือแบบว่า เกือบซ้ำกำปั้นอะซ้ำกำปั้นเนาะจ้ะเนาะแล้วก็นุชก็มีหอยนางรมราดน้ำตำน้ำปลาร้าแซ่บๆจ้ะทุกคน อืมแล้วก็นุชก็มีขนมจีนอยู่นี่นิดนึงเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ผักนุชก็สิมี ชะอมเดี๋ยวอยู่ข้างๆจ้ะทุกคนชะอมแล้วก็แตงกวา แตงกวาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะมะเขือเปราะ จ้ะผักนุชก็สิมีซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนบ่เน้นผักจ้ะเน้นแต่กับเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆน้ำกัน ชอบพูดชอบพูดเยอะอะเนาะ <laughs> เบิ่งจ้ะทุกคน คือแบบโอ้โหเห็นไหมเนื้อใสๆแบบนี้คือมันสดมากเลยจ้ะทุกคน ไปนะ อืม เนื้อหวานมาก อืมแล้วก็ อร่อยมาก เนื้อหวานแบบไม่ต้องจิ้มจิ้มน้ำซอสเลยจ้ะ น้ำตำบ่ได้ซึมเข้าน้ำซอสเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย น้ำตำบ่ได้ซึมกัน น้ำตำบ่ได้ซึมเข้าเนื้อปูจ้ะ แต่ก็ เนื้อมันหวาน อร่อยมาก อืม สุดยอด กินหอยนางรมบัดนี้ หอยนางรม โรยน้ำตำน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ นุชบ่มีผักกระถินจ้ะเอาผักขาแทนไหนบ่จ้ะทุกคน ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อืม น้ำตำเข้มข้น หอยนางรมสดมาก คุย อืม อร่อยมาก อุ๊บ ใส่ใส่ดึงๆเลยจ้ะ คุยน้ำตาลลงไป เนื้อปูเขาเยอะมาก อืมจะได้ อืม เอาขนมจีนลงไป คุยกับ น้ำตำเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ มีหอมเจียวด้วยจ้ะโรยไป บ่ได้ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม seafood แต่ก็ใส่น้ำจิ้มน้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ โรยด้วยหอมเจียว <laughs> กินแบบ กินแบบไอ้เขาเรียกอะไรนะ หอยนางรมทรงเครื่องใช่ไหม ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆเหมือนกัน อืม ขนมจีน พันลงไป เนื้อมันเยอะเต็มปากเต็มคำมาก กามปู อืม สดๆเลยจ้ะทุกคน อืม อันนี้มันแข็งหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มาจากทุกคน สดๆมาก มันสดมากอ่ะ อืม คุยเลยจ้ะ มันปู อืม มันมาก อืม อืม อู้ คุยเลย กล้ามออกมาแบบนี้เลยจ้ะทุกคน เอาไว้เล็มทีหลัง อร่อยมาก เสียงดัง อู้ ย่านมันกระเด็นกระเด็นเข้าตา เนื้อแบบใสปิ่นออกมาแบบนี้ อืม อร่อยมากทุกคน อยากให้ทุกๆคนมานั่งกินด้วยกันจ้ะทุกคน สะใจแน่นอนค่ะได้กินฝีมือนุช ขออภัยในความมือเลอะเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ หอมเจียวคืออร่อยมากเข้ากันมากเลย อืม อืม จุ่ม บีบอกเธอเลยเหมือนออกกำลังกาย มันแน่นเนาะจ้ะเนาะ อืม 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 โอ้ my god แซ่บมาก แบบนึง มันมีโปกจ้ะทุกคน มันแน่นอ่ะ โอ้โห คุยเลย เนื้อนุ่มหวานมาก กินไปกับปากปูผักพ่องไปเนาะจ้ะเนาะ มันมันกระแซบ <laughs> แซบของนุชนะเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆกัน อืม ขอเป็นคำสุดท้ายเนาะจ้ะทุกคนเนาะ อิ่มมากๆแล้วจ้ะวันนี้ อืมกินไปตั้งเยอะ ไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆน้ำกันจ้า อืม อิ่มแล้วจ้ะทุกคนบ่ไหวแล้ว จัดหนักจัดเต็มมากจ้ะวันนี้ปูกับประมาณสี่ตัวสี่ตัวประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะหนูก็จำบ่ได้ จ้ะแล้วก็หอยแครงอีก หอยแครงทั้งหมดมีห้าตัวแต่หนูเหลือไว้ตัวหนึ่งไว้กิน อีกสักพักหนูนั่งให้แบบให้มันเซาเผ็ดแล้วหนูก็กินต่อเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะบ่ไหวแล้ว ไปแล้วจ้ะทุกคนยังไงหนูก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย